มาใหม่ล่าสุดนะฮะแล้วก็สีใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะปี สองพันยี่สิบหก นะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กสีดำนะตัวรองท็อปสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาให้นะฮะทั้งเงินสดแล้วก็ เงินผ่อนนะครับ เงินสดนี่ราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็มีเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะ ก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งสองห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่ล่าสุดนะฮะ สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลนี้จะออกสีด้านๆนะครับ สำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะฮะ สีใหม่ก็ มีทั้งหมดอยู่ สี่สีนะฮะสำหรับตัวล้อแม็กนะครับ ก็จะมีสีน้ำตาลสีดำนะครับ สองสีนี้จะเป็นสีด้านนะครับ แล้วก็จะมีสีขาว กับสีน้ำเงินนะครับสองสีนี้ก็จะเป็น สีเงานะก็ มีอยู่สี่สีนะทั้งล้อแม็กสีดำแล้วก็ล้อแม็กสีทองนะครับ เพราะว่าตัวล้อแม็กนี่มีอยู่สองรุ่นนะฮะก็จะเป็นล้อแม็กสีดำกับล้อแม็กสีทองนะครับ ล้อแม็กสีทองนี่สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ ส่วน ล้อแม็กสีดำนะครับ ตัวนี้ก็สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ ก็สังเกตง่ายๆนะฮะถ้าสตาร์ทด้วยรีโมท จะไม่มีสตาร์ทเท้านะครับ แต่ถ้าสตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะตัวนี้ก็จะมีสตาร์ทเท้าด้วยนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆนะคอมเมนต์เข้ามานะฮะแล้วก็สอบถามเข้ามานะ ว่าทำไมเวฟหนึ่งสองห้าไม่มีสตาร์ทเท้านะครับ ก็มีให้เลือกอยู่สองรุ่นนะฮะสำหรับตัวล้อแม็กนะก็มีตัวรีโมทจะไม่มีสตาร์ทเท้านะครับ แล้วก็ ตัว กุญแจนะก็จะมีสตาร์ทเท้าให้นะครับ เนี่ย กุญแจนี้มีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะครับ เนี่ยสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลนี่จะเป็นสีน้ำตาลด้านนะครับเนี่ย สีน้ำตาลออกด้านๆนะครับ ส่วนราคานะครับ อันนี้ก็คือราคาเดือนพฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะ หกหมื่นสี่ร้อย นะครับ อันนี้ก็คือราคาตามป้ายเลยนะครับ เนี่ยฮะ เพราะว่าราคาที่ติดมากับรถนี่ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะครับ แต่ว่าของเราก็จะมีค่าโอนค่าทะเบียนค่าพรบอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ ของเราก็ขายอยู่ที่ หก หมื่นสี่ร้อย บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบนะครับ สำหรับท่านใดที่หารถที่ว่าเน้นประหยัดน้ำมันนะฮะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ เติม หนึ่งจุดสี่ นี่ขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ ก็คือ หนึ่ง ลิตรนี่ขับได้ถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะครับ แล้วก็ถังน้ำมันนี่ก็จุน้ำมันได้ถึง ห้าจุดสี่ ลิตรนะฮะ ถังใหญ่มากนะครับ เติมเต็มถังนี่ ขับประมาณ สามร้อย กว่าโลนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นทับทิมสะท้อนแสงนะฮะ เขาก็ใส่ให้มานะครับ ตัวนี้ก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ เกียร์นี้เป็นเกียร์วนนะครับ หนึ่งถึงสี่ นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับ เนี่ยสีน้ำตาลออกด้านๆนะครับ ส่วนระบบไฟนะฮะสำหรับเวฟหนึ่งสองห้า ไฟหน้านี้จะเป็น แอล อี ดี นะฮะ ส่วนไฟเลี้ยวไฟรีนะก็ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ ก็ แอล อี ดี นะฮะเฉพาะไฟหน้ากับไฟท้ายนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ จะเป็นล้อแม็กสีดำนะฮะตัวรองท็อป เนี่ยฮะ ล้อแม็กสีดำปั๊มดิสก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ combine brake นะฮะก็คือ เหยียบเบรกหลังนะเบรกหน้าก็ติดด้วยนะครับเนี่ยฮะ เบรกหน้าตัวใหม่นะฮะ เหยียบเบรกหลังนะครับ เบรกหน้าก็ติดด้วยนะครับ แต่ถ้าเรากำเบรกหน้านะฮะก็จะติดเฉพาะข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ข้อดีของ combine brake นะหรือว่า ซี บี เอส นะครับเนี่ยตัวนี้ ตัวรองท็อปล้อแม็กสีดำก็จะมีตัว สตาร์ทเท้านะครับ ถ้าตัวรีโมทนะฮะจะไม่มีตัวสตาร์ทเท้านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะถ้าชอบแบบ รีโมทก็ไม่มีสตาร์ทเท้านะฮะถ้าชอบแบบกุญแจก็มีสตาร์ทเท้านะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็มีที่ชาร์จเหมือนกันนะ ตัวนี้เปิดเบาะตรงนี้นะฮะกดตรงนี้นะครับ เนี่ย ส่วนระบบไมค์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลเหมือนเดิมนะครับ สีน้ำตาลนี้ก็สวยนะฮะผ้าเบาะก็จะเป็นสีเทานะฮะตัดด้วยสีดำนะครับ เนี่ย คันนี้ก็รถผลิตวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดนะเดือนพฤศจิกายนนะครับ ที่ร้านฮอนด้าจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะร้านของเราอยู่ข้างสถานีรถไฟอำเภอกระสังนะสำหรับท่านใดสนใจนะก็สอบถามเข้ามานะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะ เงินผ่อนเครดิตดีก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ เอกสารในการออกรถก็ บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ หรือว่าจะเลือกซื้อเป็นเงินสดก็ได้นะครับ เงินสดก็ หกหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ หกหมื่นสี่ร้อย บาทนี่ราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ราคานี้ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนให้ทำพรบให้นะครับ เนี่ยสีน้ำตาลใหม่ โลโก้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะสีดำเงานะครับ สำหรับท่านใดที่เคยซื้อนะฮะหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนของเราก็ หกหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ราคานี้ จดทะเบียนครั้งแรกก็จะเป็นป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะครับเพราะว่าร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะก็จดทะเบียนก็จะเป็น ป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะครับ สำหรับคนนอกพื้นที่นะก็สามารถซื้อได้นะของเราขายให้นะแต่ว่าขายเป็นเงินสดนะครับ เงินสดก็ หกหมื่นสี่ร้อย บาทนี่เอารถไปขี่ได้เลยนะฮะรอรับป้ายทะเบียนกับ คู่มือไม่เกิน สี่สิบห้า วันนะครับนี่ฮะ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลออกด้านๆนะครับก็สีนี้ก็สวยนะครับสีด้านนี้มีให้เลือกอยู่สองสีนะฮะก็จะมีสีน้ำตาลกับสีดำนะครับส่วนสีเงานะก็จะมีสีขาวกับสีน้ำเงินนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ ล้อแม็กสีดำนี่ หกหมื่นสี่ร้อย นะฮะส่วนล้อแม็กสีทอง หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะฮะถ้าเป็นตัวล้อแม็กสีทองนะก็จะแพงกว่าตัวล้อแม็กสีดำอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะฮะว่า ชอบล้อแม็กสีดำหรือว่าชอบล้อแม็กสีทองนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นล้อซี่ลวดนะฮะล้อซี่ลวดนี่ทำมาแค่สองสีนะฮะก็จะมีสีแดงกับสีดำนะครับ ตัวล้อซี่ลวดนี่ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะครับ ราคารวมจดทะเบียนเลยนะครับ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อย สำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ล้อซี่ลวดนะฮะ ส่วนตัวล้อแม็กสีดำนี่ หกหมื่นสี่ร้อย นะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเลยนะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะสำหรับท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สอบถามเข้ามานะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะฮะที่ เคยซื้อ หรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับเพราะว่าแต่ละร้านนี่ขายไม่เท่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ